เฮ้ยน้องน้อง น้องน้องน้อง น้องทำไมน้อง
เฮ้ยอย่าเสือก อย่าเสือก
เฮ้ยน้องอะไรเนี่ย
อย่าเสือก
อะไรอะ อะไรอะ โอ้ยอย่าเสือกโอ้ย อย่าเสือก โอ้ย น้องไปเลยป่ะน้อง น้องไปเลยป่ะน้อง น้องไปเลยป่ะครับ น้องไปเลยป่ะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เชี่ย น้องไปเลยป่ะเจ็บตรงไหนไหมครับ ไม่เจ็บเหรอ มันทำอะไร
ยูเฟอร์แคทยี่สิบสี่ ย้ายค่ายมาเล่นกับเราตอนนี้ รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เว็บตรงมั่นคงแตกง่ายกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย
น้องรู้จักมันป่ะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โทรแจ้งตำรวจเอง ฮัลโหลครับ ครับ เอ่อ ขอแจ้งความครับผมเห็นผู้หญิงโดนฉุดครับ ใช่ผมไม่รู้จัก โดนใครฉุดก็ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้สลบไปแล้วครับโดนไม้ฟาดไป ครับผม ใต้สะพานครับ สะพานอะไรสะพานอะไร เอ่อสะพานที่มัน สะพานแขวนนะครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่น่าจะใช่แหละ ใช่ครับถ้าใกล้ๆก็มีแค่สะพานนี้สะพานเดียวแหละครับ ครับผมตอนนี้น้องน้องน้องปลอดภัยแล้วครับน้องไม่เป็นไรนะครับ มันมันยังมันไม่ได้ทำอะไรนะ ยังมันยังไม่ได้ทำครับแต่ว่ามันฉุด ใช่ใช่ผมเห็น ครับครับครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรอรออยู่นี่กับน้องเขา เอ่อคู่ ผู้ต้องหาน้องน้องสลบอยู่ครับใช่ครับเดี๋ยวผมดูไว้ให้ ครับผม ไม่มีแผลใช่ไหมครับ
นี่
มี
เดี๋ยว
อ๋อมีถลอกครับ อ๋อโอเค
อืมพี่เป็นไรไหมคะ
ไม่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 เป็นไรมากครับไม่เป็นไรมาก
พี่พี่มีเลือดออกไหมอะ
ไม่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 เป็นไรครับนิดเดียวเดี๋ยวพี่ไปหาหมอได้แต่ว่าเอาเอาเอาตัวเองก่อนครับเพราะว่า
กลัวมากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งนั่งนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน เดี๋ยวรอตำรวจรอตำรวจดีกว่า